ดูนี่นะครับ อันนี้เป็นการทำงาน คือผมต้องการ จะตัดชิ้นนี้นะครับ เจาะรู เจาะรูแล้วก็ตัด เจาะรูแล้วก็ตัด อ่า คือเราจะเอาใส่ปากกาอย่างนี้ อ่า แล้วก็เจาะรูแล้วก็ตัด แล้วก็ตัดเสร็จแล้วปุ๊บก็สไลด์มา แล้วก็ตัดชิ้นต่อไป เจาะรูแล้วก็ตัด เจาะรูแล้วก็ตัด อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ อ่า แบบมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหม อันนี้เจาะรู แล้วก็จะวิ่งตัด ปึ๊บ ตัดปึ๊บ ตรงนี้เป็นส่วนของปากกาจับนะครับ ผมวาดขึ้นมาเป็นแค่ปากกาจับ เห็น เห็นมุมนี้ไหม มุมนี้เป็นมุม set zero เป็นมุม set zero ใช่ไหมล่ะ อ่า ผมก็จะ set zero ที่มุมตรงนี้ของปากกา ผมก็จะใช้กล้องในการดูนะครับ เดี๋ยวผมเซตให้ดูแล้วกัน อ่ะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวยืดชิ้นงานนะครับ เห็นไหมเราวางยังไงก็ได้ วางอิสระ ยืดชิ้นงานก็กดสไลด์ ปั๊บ แน่นติ๊ก ทีนี้ก็จะไปวัดงาน ส่งโค้ดออกไป เห็นไหม โค้ดมาแล้ว ผมก็จะเปิดฟังก์ชัน เปิดฟังก์ชัน ปั๊บ เลื่อนมา แป๊บหนึ่งขอยึดกล้องก่อน ผมไม่อยากตัดคลิปเท่าไหร่ อยากให้มันดูเป็นคลิปที่เรียวๆ แบบไม่ต้องตัดต่อ บางทีตัดต่อแล้วมันแม่งโคตรเสียเวลาเลย แล้วมีหลายๆอย่างที่ต้องทำนะครับ โอเค คลิกปั๊บ เลื่อนกล้องเอามุมนี้ ปั๊บ เครื่องจะยกขึ้น มาแล้ว เห็นไหม ดูกล้องเลยนะ ดูเลยนะ เลื่อนมานะ เราจะให้จุดสีแดงอ่ะ เป็นจุดที่แกน Z เลื่อนลงมาแตะนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ผมก็จะไปคลิกว่าให้มันแตะขอบ กด Ctrl แล้วคลิกปั๊บ เลื่อนมา ตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ ข้ามมานี่ สี่จุดแบบเอียงไง แล้วก็มานี่ ปั๊บ กดชิป ปั๊บ Ctrl S ปั๊บ โอเค แล้วก็จะเข้าไปหน้าวัดงาน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันวัดยังไง เรียบร้อย เครื่องก็จะคำนวณ ทุกอย่างให้เรา คำนวณทั้งตัวเซตดอกนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะ วิ่งมาเซตดอกให้เรา เราก็รออะรอจนกว่ามันจะไปอยู่ตรงมุมของปากกา รอก่อน ดูหน้าจอทำงาน เสร็จแล้วเห็นไหม เห็นโค้ดไหม โค้ดมันก็จะเอียง ตามปากกาของเรา ต่อไปผมก็เอาเอาชิ้นงานเข้าไป เอาชิ้นงานเข้าไปปั๊บ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลย มันก็จะเจาะรู แล้วก็ตัดให้เรา ก็แค่นั้นแหละ เห็นไหม ง่ายๆ นี่เป็นชิ้นงานที่เราเพิ่งตัดไปนะครับเป็นอย่างนี้ แต่ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ท ปั๊บ